ชัดเจนพระเอกฮอตสาวงาม ควงเที่ยวเกาะเต่าไม่มีภาพคู่แต่รู้ว่าไปด้วยกัน เป็นอีกหนึ่งคู่ที่น่ารักมากๆ ระหว่างหนุ่มไบรท์นรภัทรและสาวโบกี้เชอริสา หลังจากที่หนุ่มไบรท์ออกมายอมรับว่าตอนนี้เราอยู่ในสถานะศึกษาเขาอยู่ ดูเขาอยู่ เราไม่ได้อยู่ในสถานะเปิดใจให้ใคร อยากดูทีละคนและลั่นว่า ผมว่าปีนี้ผมจะไม่มีแฟน ซึ่งเราจะเห็นภาพว่าทั้งคู่มีไปเที่ยวออกทริปด้วยกันหลายที่ แม้ไม่มีภาพคู่แต่รู้เลยว่าไปด้วยกันตลอด อย่างล่าสุดทริปเกาะเต่าทั้งคู่ต่างคนต่างโพสต์คลิปสนุกๆ ภาพสวยๆหล่อๆ จากทริปเกาะเต่าลงไอจีส่วนตัว ที่ไม่มีถ่ายติดอีกฝ่าย แต่ช่วงเวลาโพสต์สถานที่นั้นดูก็รู้ว่าไปด้วยกัน จนแฟนคลับต่างพากันแซวยกใหญ่เลยละจ้า นอกจากจะต้องมาแซวถึงความหล่อเท่และหุ่นดีขาวออร่าแบบสุดๆของหนุ่มไบรท์นรภัทรแล้วนั้น ก็ยังเป็นความหวานที่หนุ่มไบรท์และสาวโบกี้ต่างมีให้แก่กัน เพราะสาวโบกี้เองก็สวยแซ่บแบบสุดๆอีกด้วยนั่นเองค่ะ แหมหนุ่มไบรท์เนี่ยก็ช่างพูดซะจริงๆ บอกว่าจะไม่มีแฟนแต่ไปเที่ยวกับสาวนี่มันยังไงกันคะ สาวโบกี้เขาไม่น้อยใจถูกต้องไหมคะ แต่มั่นใจค่ะว่าถ้าไม่เปิดแบบนี้ หนุ่มไบรท์อาจจะสบายใจกว่า และอาจจะคบกันได้อย่างยาวนาน ปีหน้าก็เหลืออีกแค่หนึ่งเดือนกว่าเท่านั้น หนุ่มไบรท์อาจจะเปิดตัวว่าคนนี้แหละคือคนที่ใช่แน่นอนค่ะ ขอขอบคุณไบรท์นรภัทรและโบกี้เชอริสา
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ